โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบานนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิน มา เอ๊ะ ตอนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง เหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนมากอกก็จะตำหนิว่าเรานี่สิไก่นะ โอ้ยตอนโกหกฉันเดินเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิและคนมากอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิน มา